Been a while out for the weekend. Me, myself, and I, my three friends. They can feel it fucking and leap in. ASAP niggas finna sneak in. Finger to the critic. Me and my niggas really. You know we finna kill it. ASAP. Really. You don't really want that Glock, boy. You don't really wanna feel them shots, boy. You a B boy, I'm a black boy, I'm a D boy, I'm a hot boy. Six shots got me feeling like pop, boy. Party all night, shit.
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ช่องโอ๊ตยามาไบนะครับ วันนี้เราก็จะเอารถไป ทำเรื่องส่งนะครับ ก็คือหลังจากใช้มาประมาณจะปีเนี่ย ปัญหาที่พบคือตอนนี้ มันตอนนั้นผมไม่ได้เอากล้องไปได้ด้วยนะครับ คือโอลิงอะรั่วเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูครับว่ามันจะเป็นลักษณะยังไง แล้ววันนี้คือเราจะเอารถไปให้เขาถ่ายรูปนะครับว่า มันลักษณะที่รั่วเป็นยังไง ถ้าศูนย์แจ้งว่าจะไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ก็ผมเอารถไปเช็คระยะ แปดพัน โลมาแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ ค่าใช้จ่ายก็ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด บาทนะครับ ก็จะมีน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ของ ศูนย์นะครับ แล้วก็ กรองน้ำมันเครื่อง รวมแล้ว สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด บาท ตอนแรกก็ คิดว่าจะได้ซ่อมโอลิงที่รั่วเลยนะครับ แต่ว่าเขาบอกว่ามันต้อง ไปที่ศูนย์ที่เราออกนะ ถึงจะได้ เปลี่ยนเลย แต่ในเมื่อเรา ไม่ได้ออกที่นี่ แต่เขาก็ต้องทำเรื่องครับ ประมาณอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์นะ ถึงจะได้เปลี่ยนโอลิง ก็ ที่เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับ ที่น้ำมันเครื่องเนี่ยมันหายไปก็เพราะว่าโอลิงมันรั่วนะ ก็มันสังเกตรถนะครับ ว่าน้ำมันเครื่องหายเพราะอะไรบ้าง มันมีสาเหตุนะ ไม่ใช่ว่าใช้ไปน้ำมันเครื่องมันจะหายไป อันนี้ก็คือสาเหตุหนึ่งนะครับ ที่หาย โอลิงรั่วนั่นเอง ถึงแล้ว โคตรใกล้ ไกลจัดเลย เอารถมาถ่ายรูปส่งเคมาพี่
ที่สั่งของไว้ใช่ไหม
ใช่
แล้วเขาโทรไปตอบ
โทรโทรไปให้ผมเอารถมาถ่ายรูป อ๋อ เอารถมาถ่ายรูปแล้วครับพี่